ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Edit Spline นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมของ เป็นคำสั่งในโปรแกรมของ Autocad นะครับ ซึ่งใช้สำหรับปรับแต่งเส้นโค้ง Spline นะครับ ซึ่งเส้น Spline จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเส้นโค้งอิสระนะครับ ซึ่งไม่มีรูปแบบ ซึ่ง ตัว spline นะครับมักจะใช้ในงานพวกการออกแบบชิ้นส่วนเครื่องกล หรือว่างานออกแบบตัวอักษร หรือว่า เส้นขอบของโมเดล3มิติอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเส้นโค้ง spline เนี่ยครับ จะต่างจากพวก เส้นโค้งแบบ arc หรือว่า cycle เพราะว่าตัว spline เนี่ยครับจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะเป็นอิสระนะครับ สามารถขดเคี้ยวได้อย่างอิสระเลย ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะใช้คำสั่ง Edit Spline นะครับ เราเข้ามาที่ Modify ครับ แล้วก็ไปที่ Edit Spline ตรงนี้ครับ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกเส้นนะครับ เราก็เลือกเส้น spline ของเรา เสร็จแล้วก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ ซึ่งส่วนมากที่เราใช้จะเป็นพวก join fit data หรือว่า convert to a polyline นะครับ เราจะไปกันที่ fit data นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีคำสั่งพวกนี้ขึ้นมานะครับ ผมขอเริ่มไปที่ตัว add ก่อนครับ ก็เป็นการเพิ่ม จุดเข้ามาในตัว spline นี่นะครับ ซึ่งวิธีก็คือเขาให้เราเลือกจุดแรกนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ แล้วก็เราก็เลือกจุดที่เราต้องการจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นจุดนี้ด้าน นะครับ เราก็จะได้จุดเพิ่มขึ้นมา1จุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด enter ออกไปครับ ไปที่คำสั่งที่2ครับ จะเป็นคำสั่ง close ครับ ก็เป็นการสั่งปิด ตัว spline ให้มันเป็นโค้งปิดนะฮะ ครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ เราก็จะกด enter ออกไป ขอย้อนกลับนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นพวก move ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน ตัวจุดที่กำหนดตัวโค้ง spline นี่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกจุดใหม่ได้เลย แล้วกด enter เราก็จะไปที่จุดต่อไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนคนละทิศเลยนะครับ ปึ๊บ enter ต่อไป แล้วก็ enter จุด enter จุด enter จุด enter ครับ แค่นี้ครับ เราก็ได้ spline เส้นใหม่ของเราแล้วนะครับ ที่เรากด ตัว x นะครับ เพื่อออกจากคำสั่งนี้นะครับ ครับผม ไปที่คำสั่ง convert to polyline บ้างครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเส้น spline นะครับ ให้กลายเป็น เส้น polyline ได้นะครับ ซึ่งไอตัวคำสั่งนี้ครับ ยิ่งเราใส่เลขมากนะครับ มันก็จะยิ่ง ให้ความละเอียดของการเป็นเส้นโค้ง ได้มากนะครับลองเช่นผมลองใส่ เลข 2 นะครับ แสดงว่ามันจะ มีความละเอียดที่น้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเส้นแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าผม กลับไปที่ ตัวเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขสูงๆ ซึ่งมันจะได้แค่0ถึง99 นะครับ เอ้ย1ถึง99 ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเลข 99 เลย ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันมีความถี่ ที่ค่อนข้างมากกว่านะครับ ผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับคำสั่ง Edit Spline ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ